สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับช่อง SOLITz นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ mix เสียงสไตล์ SOLITz กับโปรแกรม FL Studio นะครับผมก็ขั้นแรกนะผมให้ทุกคนเลือก beat มาเลยนะครับผมว่าจะไม่ไม่ว่าจะเป็น beat ไหนก็ตามแต่นะผมที่ทุกคนจะ cover นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเอาตามผมก็ได้ อันนี้คือผม cover เพลงอขอบคุณนะผมของ Turbo นะผมเป็นถือโอกาส spoil เพลงต่อไปที่ผมจะลงในช่องเลยก็คือขอบคุณนะผมก็เป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะมีเสียงค่อนข้างที่จะสูงนะ <laughs> ก็ต้องดัดเสียงพอสมควรเลยแต่มันก็เพราะนะก็ก็ลองฟังดูครับอันอันนี้คือเสียงสดนะผมก่อนที่เราจะ mix กันนะครับมาลองฟังกันดูดีกว่านะครับ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้
อ่าอันนี้คือเอ้ยอันนี้ไม่มันไม่ใช่เสียงสดนะเออเออผมผมขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับผมอันนี้คือ mix แล้วนะครับ mix แล้วลองฟังดูนะครับผม
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย แม้ต้องเจออะไรที่มันร้ายๆโปรดฟังไว้
ประมาณนี้นะผมอันนี้คือ mix แล้วนะผมแต่ผมจะลองเอ่อปรับยังไม่ mix นะผมดูซิว่าเสียงมันจะเพราะไหมนะผมก็ลองฟังกันดูนะผม
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน ขอรับรองให้เธอเป็นคนสุดท้าย แม้ต้องเจออะไรที่มันร้ายๆโปรดฟังไว้
ประมาณนี้นะผมมาดูท่อนแรกกันดีกว่า
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน ปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้
มันเพราะไม่เพราะไม่รู้นะผมก็ให้ทุกคนตัดสินใจเอาเองแต่วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ mix เสียงง่ายๆนะผมก็ให้มันเข้ากับ beat นะฟังสังเกตฟังเสียงดีๆคือผมร้องเนี่ยเสียงมันไม่ค่อยจะเข้ากับ beat เลยนะผมก็มาฟังดู
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่
นะเห็นเห็นไหมเสียงมันมันไม่ค่อยเข้ากับ beat นะผมวันนี้ผมจะมาสอน mix ง่ายๆนะผมแบบสไตล์ SOLITz คือผมนี่แหละเออขั้นแรกให้ทุกคนมาที่เอ่อมิกเซอร์ด้านซ้ายตรงนี้ผมเออด้านขวาดิสล็อตหนึ่งนะผมผมจะบวกเป็นเอ่อเออเป็น reverb สองนะผมผมจะไม่ใช้ delay นะเพราะว่ามันรู้สึกเหมือนเวลาผมใช้ delay แล้วผมใช้เป็นเอ่อลด noise เนี่ยเออเสียงมันจะเหมือนแบบมันสะท้อนแล้วมันขาดขาดอ่ะเออผมก็เลยตัดไปซะอันนี้ผมก็ใช้เป็น reverb นะผมก็จะปรับเอ่อ อี คิว หรือ wet ก็ได้แต่ในที่ที่ผมขอไม่ปรับนะเราก็จะมาลองฟังดีกว่าว่าถ้าไม่ปรับเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่
เห็นไหมมันเป็นแบบเสียงสะท้อนเหมือนอยู่ในห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับเราลองปรับดูสักนิดก็ได้นะครับอ่ะ อี คิว ขึ้น
เพียงให้รู้ว่า
ลองลงนะผม
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
ประมาณนี้นะครับ มันเป็นเสียงสะท้อนเหมือนอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ต่อมาแล้วก็มาลดเลเวลของมันนะผมก็ตรงนี้นะครับผมก็เป็นตรงกลมๆแล้วก็เลื่อน scroll เมาส์ลงนะครับผมอ่าเราจะสังเกตด้านซ้ายนะผมมันจะมีคำว่า mix level นะผมให้เราเอ่อเอ่อปรับอยู่ประมาณ ห้าสิบ ก็ได้นะผมไม่งั้นก็ ยี่สิบห้า ไม่งั้นก็ สามสิบ สี่สิบ นะแล้วแล้วแต่ผมชอบนะเออฟังดู
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
อ่าผมจะเอาประมาณ สี่สิบ นะผมคือผมผมฟังแล้วมันรู้สึกเพราะนะครับผมอ๋อต่อต่อมาก็คือสล็อตที่สองผมจะเพิ่มเป็นเอ่อเป็นเอ่อคอมเพรสเซอร์นะผมนี่เป็นเลยเป็นคอมเพรสเซอร์นะผมติ๊กเข้าไปนะผมตรง ratio นี่ผมจะเพิ่มเป็นเอ่อเลื่อน scroll เมาส์เลื่อน scroll เมาส์เป็นหนึ่งจึ๊กนะผมจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผมโอเคส่วน threshold ก็ลดมาเหลือประมาณลบยี่สิบก็ได้ลบสิบห้าก็ได้แล้วแต่คนชอบนะผมก็ใช้ประมาณลดลบลบยี่สิบกำลังดีนะครับลองดู
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
ไอตัว threshold เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเสียงมันแกว่งคือเสียงมันจะดังแบบดังโดดๆแม้ก็ต่ำโดดๆก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะก็คืออยู่ดีก็ดังอยู่ดีก็เบานั่นแหละเออมันจะช่วยลดตรงนั้นนะผมให้มันสม่ำเสมอกันมากขึ้นนะครับต่อมาเราก็จะใช้เป็นเอ่อ limiter นะครับ limiter ตัวนี้ผมจะมาดูที่ preset นะผมผมจะใช้เป็น noise gate นะผมลดเสียง noise เสียงพวกซู่ๆซ่าๆนะผมเราก็จะมาฟังดู
เพียงให้รู้ว่า
อ่าอันนี้ผมลดลดเสียงแบบซู่ๆซ่าๆแล้วมันก็จะมีแต่เสียงร้องของเราเพียวๆเลยนะเดี๋ยวเราลองมาฟัง
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
เห็นไหม มันมันมันจะไม่มีเสียงซู่ๆซ่าๆนะเพราะว่าผมอ่าลด noise แล้วนะครับผมมันก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาสล็อตที่สี่ผมจะใส่เป็นเอ่อ Sound Good De-esser นะผม Sound Good De-esser ขึ้นชื่อว่า Sound Good แล้วเสียงดีแน่นอนครับแล้วก็มาดูที่เอ่อ Key A เพราะว่าเพลงนี้เป็น Key A นะแต่ละเพลงมันก็ไม่เหมือนกันนะก็ใครข้องใจอะไรก็ถามมาได้นะผมเดี๋ยวผมจะพยายามตอบนะครับโอเคแล้วก็จะเพิ่มไปประมาณเอ่อเลื่อน scroll เมาส์ขึ้นนะผมประมาณเอ่อสามทีนะครับประมาณสามทีกำลังดีนะครับโอเคอ่ามันก็แล้วแต่คนชอบด้วยนะครับผมใครต้องการเสียงพุ่งมากๆก็เอ่อเพิ่มเยอะๆนะครับอ่าประมาณนี้นะผมแล้วก็ฟังดู
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
อ่าได้แล้วนะผมแต่เสียงที่เอ่อสิ่งที่มันจะทำให้เสียงเพราะก็คือ auto-tune นั่นเองนะผมก็เราก็จะมาเพิ่ม auto-tune กันนะครับผมในที่นี้ผมใช้เป็น auto-tune อ่า แปดจุดหนึ่งนะผมเนื่องจากมันรู้สึกอ่าเนียนๆรู้สึกมันเอ่อ auto-tune มัน smooth ดีนะครับอ่าเวอร์ชัน แปดจุดหนึ่ง นะครับโอเคคีย์เป็นคีย์ A นะครับเอ่อตรง score เอ่อ scale นี่จะเป็น major นะผมแล้วก็ input type เป็น auto tenor นะผมอ่าส่วนเอ่อ pitch correct อะไรเนี่ย control เนี่ยตรง time อ่า retune speed เนี่ยลองยี่สิบก่อนนะครับเราค่อยๆเพิ่มก็ได้ค่อยๆลดก็ได้นะครับ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
เห็นไหมท่านี้มันก็ลื่นหูแล้วนะผมฟังได้แล้วแต่ถ้าเราอยากแบบ auto-tune จ๋าๆเลยแล้วก็สามารถเพิ่มได้นะผมก็จะเพิ่มเป็นเอ่อเป็น retune เป็นศูนย์นะครับมันก็จะเหมือนเป็นเหมือนเสียงเอเลี่ยนเกินไปนะครับลองฟังดู
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
เห็นไหมมันเหมือนแบบเสียงเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเออประมาณนั้นเสียงเอเลี่ยนแต่ถ้าเราจะเอ่อทำให้มันเหมือนเสียงคนมากขึ้นก็มาปรับตรง human ตรงนี้นะผม humanist อะไรเนี่ยเออเป็นร้อยดูนะครับ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
เออมันก็เพราะขึ้นนะครับผมแต่ผมไม่ใช้เยอะขนาดนี้นะผมผมใช้แค่ประมาณห้าพอนะสิบห้าพอหรือสิบห้าโอเคเสร็จแล้วนะผมผมก็จะเอ่อเพิ่มอันสุดท้ายก็จะเป็น อี คิว นะผม อี คิว สอง นะครับผมผมก็จะลดสีม่วงลงไปเลยนะครับอ่าฮะแล้วเราเรามาฟังดูครับ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอ
อ่าพอเราฟังดูแล้วเออ สิ่งที่เราต้องเพิ่มก็คือหกทำให้คำมันชัดเจนขึ้นทำให้มันเสียงดังขึ้นแล้วก็เจ็ดนะผมมันจะเป็นแอร์อะไรเสียงแอร์แบบมันจะทำให้เสียงแบบใสขึ้นนะครับอ่ะประมาณนี้ลองเพิ่มดูนะครับ
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
เป็นไงเห็นความแตกต่างไหมครับเออมันอาจจะมีเล็กๆน้อยๆแต่เราก็มีความแตกต่างนะผมก็เพราะขึ้นนะครับต่อมาเราก็ใช้เป็นห้ากดลงนิดนึงเพราะว่าทำให้เสียงมันนุ่มขึ้นนะผมดูเสียงนุ่มขึ้นนั่นเอง
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหน
ประมาณนี้นะผมส่วนสองกับสามลองปรับดูนะผมสามก็ลดนิดนึงนะผมสองก็ขึ้นมานิดนึง
เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณที่เธอนั้นยังไม่ไปไหนปาฏิหาริย์บันดาลเราสองให้กุมหัวใจกันเอาไว้
ประมาณนี้นะผมก็สไตล์ผมก็ประมาณนี้เลยครับก็เสร็จแล้วผมก็จะเอ่อเอ่อ export ออกมาเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม นะผมก็ตรงไฟล์นะผมแล้วก็ export เอ็ม พี สาม แล้วก็ตั้งชื่อนะผมบราบราบรานะผมแล้วก็กด save ไปเลยแล้วก็กด start นะผมพอเสร็จมันก็จะมีเสียงอย่างนี้ใช่เอออย่างนี้แหละเออแล้วก็เสร็จแล้วนะผมก็แค่นี้นะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะสำหรับคลิปสอนคลิปแรกของช่อง SOLITz ของผมเดี๋ยวผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันด้วยนะผมขอบคุณครับ